ช่วง Daily Expert
กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของรายการนะคะกับช่วง Daily Expert นะคะซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านค่ะหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมานะคะพูดคุยถึงเรื่องราวสาระความรู้ต่างๆค่ะและแน่นอนนะคะทุกๆวันพุธค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพช่องปากและความผิดปกติของการสื่อความหมายนั่นเองนะคะจากผู้เชี่ยวชาญจากของโรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองในช่วงของปากสวยสดใสค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาฟันผุหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติถ้าฟันผุก็ไปหาทันตแพทย์แล้วก็ทำการอุดฟันก็จบแต่จริงๆแล้วเรื่องของการอุดฟันอาจจะไม่จบแค่นี้นะคะซึ่งหากเกิดการฟันผุแล้วคุณหมออาจจะให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยเลือกการรักษาระหว่างการรักษารากฟันหรือถอนฟันออกไปเลยซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาทำความเข้าใจค่ะเกี่ยวกับการรักษารากฟันที่ถูกต้องคืออะไรแล้วเขามีวิธีการอย่างไรและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามนะคะสงสัยค่ะเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพฟันนะคะสามารถที่จะฝากคำถามนะคะผ่านทางแฟนเพจของ Rama Channel ของเรากันได้เลยนะคะแบบสดๆตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ทางรายการของเรานะคะต้องขอต้อนรับค่ะทันตแพทย์หญิงอัจนาเพียรพานิชทันตแพทย์จากงานทันตกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกเลยอยากให้อาจารย์อธิบายนะคะถึงเรื่องของส่วนประกอบของฟันของเราว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วรากฟันเนี่ยอยู่ตรงไหนคะเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนคือมีส่วนประกอบสำคัญยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ก็คือส่วนประกอบของฟันเราหลักๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือชั้นนอกสุดเลยอะค่ะ ก็จะเขาเรียกว่าชั้นเคลือบฟัน
อันนี้เลยใช่ไหมเดี๋ยวดูตรงนี้ใกล้ๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ชั้นเคลือบฟันเนี่ยนะคะ สีมันจะออกขาว แต่ผ่านไปใช้งานไปสักระยะมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชั้นถัดลงมาเลยนะคะ ก็คือชั้นเนื้อฟันนะคะ
ค่ะ
ชั้นเนื้อฟันเนี่ยโดยปกติเราจะไม่เห็น แต่ว่าเราจะเห็นได้ถ้าเกิดว่าใช้งานไปแล้วชั้นเคลือบฟันมันสึกไปนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนชั้นในสุดเลยอะค่ะ เรียกว่าชั้นโพรงประสาทฟัน หรือว่าชั้นคลองรากฟันนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในชั้นนี้ล่ะค่ะ ก็จะมีเนื้อเยื่อ มีเส้นเลือด เส้นประสาทที่มาหล่อเลี้ยงฟันเราอะค่ะ ซึ่ง
อืม
การรักษารากฟันนั้นก็คือการรักษาในส่วนของชั้นโพรงประสาทฟันหรือชั้นคลองรากฟันค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าเรามองในแง่ของว่าเออเห็นในช่องปากนะคะ เราก็จะเห็นว่าส่วนข้างบนที่เราเห็นก็คือตัวฟัน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ใต้เหงือกใต้กระดูกคือรากฟัน
รากฟันเราจะเห็นข้าง
ค่ะแต่จริงๆแล้วการรักษารากฟันคือข้างในโพรงประสาทฟันค่ะ
ข้างในโพรงประสาทเลยนะคะ
ใช่คือชั้นเนื้อเยื่อข้างในอะค่ะ
ทั้งเนื้อเยื่อข้างในเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วเรื่องของสาเหตุล่ะคะสาเหตุหรือว่าอาการอะไรบ้างที่มันทำให้เราจะต้องส่งผลต่อปัญหาที่เราจะต้องมาเริ่มรักษารากฟันเนี่ย
ค่ะ คือสาเหตุของโพรงประสาทฟันอักเสบอะค่ะก็คือภยันตรายใดๆก็ตามนะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้เกิดการติดเชื้ออักเสบในโพรงประสาทฟัน
ค่ะ
ซึ่งหลักๆเลยเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากฟันผุ ฟันผุเนี่ยมันก็จะเริ่มผุตั้งแต่ชั้นเคลือบฟัน โอเคนั้นอุดได้
ค่ะ
เอาออกอุด
ค่ะ
ชั้นเนื้อฟัน โอเค
ค่ะ
กรอออกอุด แต่ทีเนี้ยถ้ามันผุมาทะลุโพรงประสาทฟันเนี่ย
ค่ะ
เชื้อโรคมันเข้าแล้ว
อื
มันเข้าจากในช่องปากนะคะเข้ามาในโพรงประสาทฟันค่ะ
ม ค่ะ
ทำให้โพรงประสาทฟันเนี่ยมีเชื้อโรคแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องเอาออก เอาออกจากในโพรงประสาทฟันใช่ค่ะ
เอาออก เหรอคะ ต้องเอาออกเลย
ใช่แล้วทีเนี้ย
ค่ะ
อันนั้นคือหลักๆ
ค่ะ
ค่ะ คือ คือเชื้อโรคนะคะหลังจากนั้น
ค่ะ
เอ่อ รอง ๆ ลงมาก็คือ เอ่อ อุบัติเหตุ ฟันแตก ฟันร้าวจากการใช้งาน
ค่ะ
หรือไม่ก็คือเป็นโรครำมะนาด
อืม
รมะ โรครำมะนาดเนี่ยคือกระดูกรอบรากฟันมันละลายอะค่ะ เชื้อโรคมันก็จะเข้าย้อนจากปลายรากขึ้นไป
ที่มันเป็นน้ำพอง ๆ ใช่ไหมคะ?
เอ่อ โรครำมะนาดนี่คือฟันโยก เหงือกอักเสบเยอะๆฟันโยกมีหินปูนเยอะ
อ๋อฟันโยกฟันโยกค่ะ
ๆ อะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆ
หรือบางครั้งฟันอาจจะไม่เป็นไร แต่มันผุเยอะ มันผุกว้าง
ค่ะ
อุดอย่างเดียวเอาไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ หมอก็จะแนะนำแบบต้องทำครอบฟันนะ แต่ถ้าครอบฟันอาจจะต้องใส่เดือยเข้าไปใน ในรากฟันก็ต้องดึงเส้นประสาทฟัน
อ๋อ
รักษารากฟันด้วยค่ะ
อ๋อนะคะ
ก็คือสาเหตุมีหลาย หลาย
หลาย หลายปัจจัยเลยทีเดียวนะคะที่
ใช่ค่ะ
ที่ส่งผลทำให้เราอาจจะมีอาการเกี่ยวกับ อ่า ต้องมารักษารากฟันนะคะ
ค่ะ
แล้วอาการของผู้ที่มีปัญหาในโพรง เขาเรียกว่า โพรงฟัน โพรงประสาทโพรงประสาทฟันแล้วก็รากฟัน
โพรงประสาทฟันของรากฟันได้หลายอย่าง
เขาจะมีอาการยังไงคะอาจารย์?
อาการเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่ อ่า หลัก ๆ ที่มาหาเราเลยเนี่ยจะแบบปวดมาก
ค่ะ
ปวดบางคนปวดแบบ
อืม
<tsk> ล้มตัวลงนอนก็ปวด
ค่ะ
อยู่เฉย ๆ ก็ปวด ฟันกระทบกันก็ปวดนะคะ
โอ้โฮ
หรือบางคนปวดร้าวไปทั้งศีรษะเลย
ค่ะ
จะบอกคุณหมอปวดแล้วแบบซีกเนี้ย
ค่ะ
ส ปวดทั้งหมดเลย อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนก็บวมมาเลยนะคะ แก้มบวม เหงือกโย้มาเลย
ค่ะ
อันเนี้ยง่ายมาก ทุกคนก็จะมาหาหมออยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
พอเห็น
ใช่ แต่ว่าอาการถัดมาคือเสียวฟันคือบางคนบอกเสียวฟันกินน้ำเย็นแป๊บหนึ่งคิดว่าไม่มีอะไร
<chuckles> อ้อ
แต่จริง
ค่ะ
ๆ ถ้าเกิดว่าเราเสียวฟันเมื่อกินน้ำเย็น น้ำร้อน แล้วกลืนลงไปแล้ว มันยังเสียวอ้อยอิ่งอยู่อีกเนี่ยค่ะ
เสียวอ้อยอิ่ง <laughs> ค่ะ
ใช่ อ้อยอิ่ง ก็คือแบบนาน ดื่มกลืนแล้วยังเป็นอยู่อีกเนี่ยค่ะ
อาค่ะ
ก็คือโอเค อาการข้างในเริ่มไม่ดีแล้ว
นั่นแหละ
หรือบางท่านจะว่าโชคดีก็
อืม
ก็ได้นะคะคือ
ทำไมคะ?
ไม่มีอาการเลยค่ะ
ค่ะ
มาหาหมอก็คือฟันมันหลุดออกมาค่ะ มันแตก คือบางส่วนมันบิ่น มันแตกออกมา
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า พอตรวจแล้ว อ้าว มันทะลุไปถึงโพรงประสาทฟันแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเชื้อโรคเขาแบบค่อย ๆ เข้า หรือเขามีความอดทนสูง
ค่ะ
เขาไม่รู้สึกแบบความรับรู้ในการรับรู้ความเจ็บปวดเขาน้อยอะค่ะ
ค่ะ
คือไม่ใช่น้อยสิ มันสูง
ถูก อะฮะ
ทำให้เขานิดหนึ่งเขาก็ไม่ได้รู้สึกปวด
อ๋อ
หรือบางท่าน เอ่อ หมอตรวจเจอ
ค่ะ
มีตุ่มหนองที่เหงือก
โอ
หรือเอกซ้เรย์อะค่ะ แล้วเจอหนองปลายราก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ โอ้โฮ อันนี้ก็ถือว่าต้องมาหา
ค่ะ คือใช่ค่ะต้องมาตรวจกันค่ะ
หมอเลยนะคะ แล้วในการรักษาล่ะคะ ขั้นตอนของการรักษาของผู้ที่มีปัญหา เอ่อ เรื่องของโพรงประสาทฟันเนี่ยแหละค่ะ จะต้องดำเนินการหรือทำยังไงบ้างคะอาจารย์?
ขั้นตอนรักษาใช่ไหมคะ เอ่อ ตอนแรกเลยเนี่ยหมอก็คงต้องกรอกำจัดเอาเชื้อโรคอะค่ะ
ค่ะ
คือ ก็คือผุอะค่ะ ฟันผุออกก่อน
อืม
เสร็จแล้วก็ต้องมาประเมินเนื้อฟันน่ะค่ะว่าเมื่อ
ค่ะ
ฟ เนื้อฟันมันมีมากพอที่จะบูรณะหลังจากนั้นได้ไหม แล้วก็สมมุติโอเคผ่าน เราก็จะต้องเปิด เปิดเข้าไป
ค่ะ
ใน โพรงประสาทฟันน่ะค่ะ แล้วก็ต้องกำจัดเนื้อเยื่อในโพรงประสาทฟันออก
ค่ะ
แล้วก็หา คือเนื้อเยื่อในโพรงประสาทมัน มันต้องแยกกันนะคะ ในส่วนตัวฟันกับส่วนรากฟัน
อืม
ส่วนตัวฟันเรากำจัดออกไป เราก็ต้องมาหาอีกว่า เอ่อ รากฟันซี่เนี้ยมันมีกี่คลองรากฟัน คือข้างในเนี่ยไม่ใช่ว่ารากเดียวปุ๊บ
ค่ะ
แล้วจะมีแค่
อืม
แค่รากหนึ่งฟันกรามเนี่ยมันมีตั้ง
อ๋อ
สาม รากเผลอๆข้างในใช่ค่ะเผลอๆข้างใน
ตมันมีสามราก อา ค่ะ อันนี้โดยปกติใช่ไหมคะ อันนี้คือฟัน เนื้อฟันปกติ นี่ฟันกรามที่
ใช่อันนี้ฟันกราม
มีสามรากตรงนี้อาค่ะ
อาจจะมีสาม ราก เราเปิดเข้าไปข้างในมันอาจจะมีรากย่อยอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีย่อยอีก <chuckles> โอ้โฮ
เราก็คือต้องมาหากัน
ก็ต้องไปหาว่ามันอยู่รากตรงไหนนะคะ
ใช่ แล้วก็ต้องใส่เครื่องมือไปวัดความยาวรากค่ะ
โอ้ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าตะกี้ได้เกริ่นไปเมื่อช่วงต้นรายการกับคุณผู้ชมว่า ถ้าเกิดปวดฟัน ถ้าเกิดว่าคุณหมอก็มี สอง ทางเลือก ก็คือรักษารากฟันกับถอนออกไปเลยมันดูง่ายดี อันนี้มันมีข้อแตกต่างยังไงคะ หรือว่าข้อดีข้อเสียยังไงคะ ถ้าเกิดว่าจะ จะถอนหรือว่าจะ หรือว่าเลือกที่การรักษาดีกว่า
ค่ะ คือรักษารากฟันเนี่ยเราก็ยังมีฟันของตัวเองไว้ใช้ก็คือมีรากฟันของตัวเองไว้
ค่ะ อื ม
แล้วก็ทำครอบฟัน เราก็ยังมีฟันนะคะ
ค่ะ มีฟันค่ะ
ข้อดีคือมีฟันไว้ใช้นะคะ
ค่ะ
ก็ข้อเสียหรือข้อจำกัดของมัน ก็คือขั้นตอนในการรักษาอะมันหลายครั้ง
ค่ะ
นะคะ หนึ่ง หลายครั้ง สอง แต่ละครั้งทำนาน
อืมมันใช้ระยะเวลาใช่ไหมคะอาจารย์?
ทำนานนะคะใช่ แล้วก็ ทำนานเสร็จแล้วบางทีมันก็อาจจะมีการเจ็บปวดหรือบวมหลังทำบ้างอะนะคะ
อ๋อ บางคนบอกถอน ๆ ไปเลยไหม <laughs>
อะไรอย่างงี้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงกว่า
อืม
ค่ะ คือมันต้องมีความอดทน แล้วแบบอยากจะเก็บฟันจริง ๆ อะนะคะ
ค่ะแบบ
แต่สำหรับถอน คือเราก็ถอนไปเลยจบ
จบ
คือจบฟันก็หายไปเลยนะคะ
หายไปเลย แต่พอตอนเนี้ยสบายแต่พอวันหนึ่งที่เราอายุเยอะขึ้น
ใช่ คือ ก็คือมันก็ไม่ถึงขนาดอายุขึ้น เยอะขึ้นหรอกค่ะคือถ้าเกิดว่าทิ้งช่วงไปนาน
ค่ะ
ๆ เนี่ย เราก็ ฟันมันก็หาเพื่อนอะค่ะ ฟันซี่ข้าง
อ๋อ
ๆ ก็จะต้องหาเพื่อน เขาก็จะล้มหากัน
ค่ะ
ฟันข้างบนเขาก็จะอยากจะหาคู่สบ เขาก็จะย้อยลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็ต้องมานั่งคิดว่าเราจะใส่ฟันอะไรทดแทนฟันที่หายไป
ค่ะ
มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องนี้มาค่ะ
นะคะ แล้วตอนนี้เรามาทำความเข้าใจค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไข้เลือกที่จะเก็บฟันไว้ ก็คือรักษารากฟัน หรือว่าอันเนี้ยเราจะมีวิธีการคืออะไรคะ หรือว่าการรักษารากฟันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะอาจารย์?
ก็ อ่า รักษารากฟันเนี่ย คือจริง ๆ หลัก ๆ เลยแหละ เราอะต้องการที่จะกำจัดเชื้อโรคนะคะ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการหาย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ลดการอักเสบนะคะของโพรงประสาทฟันและของปลายรากฟัน
มีไหมคะว่าข้างบนไม่มี ไม่ผุไม่อะไรเลย แต่ว่าคนไข้รู้สึกปวด
<chuckles>
มีไหมคะ?
ส่วนใหญ่มันต้องมีสาเหตุค่ะอืมสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขา
ค่ะอืม
ปวด เพราะว่าแล้วข้างบนไม่มีอะไรเลยเนี่ยเขาน่าจะต้องเกิดจากอุบัติเหตุหรืออะไรในอดีต
ค่ะ อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือพอเรา หลัก ๆ คือเราต้องการกำจัดพวก เอ่อ เชื้อโรค ใช่ไหมคะ แล้วก็เนื้อเยื่อที่ติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
คือมันมีทั้งเชื้อโรคที่เข้าไป
ค่ะ
เนื้อเยื่อของในโพรงฟันที่ติดเชื้อ
อ๋อ
แล้วเนื้อฟันที่รอบ รอบรากฟันเนี่ยค่ะ เราต้องกำจัด
ค่ะ
พอเรากำจัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องตกแต่งรูปร่างมัน ให้มันสามารถที่จะ เอ่อ รับการฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ด้วยน้ำยาเราต้องใช้น้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็ต้องใส่ยาฆ่าเชื้อทิ้งไว้ด้วย พอใส่ยาฆ่าเชื้อเสร็จ
อืม
พอครบอาการหายอะไรโอเคแล้ว เราก็ต้องมาอุดรากฟัน อุดรากฟันเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปใหม่
ค่ะ
และเชื้อโรคที่หลงเหลืออยู่เนี่ยออกไปข้างนอกอีก คือฝังกลบมันไว้
ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วพอถึงประมาณนี้ค่ะ ร่างกายเราก็จะสร้างซ่อมแซมตัวเองค่ะ
ค่ะ พอฟังแล้วดูรักษารากฟันดูมันแบบว่าบางคนอาจจะรู้สึกกลัวๆ ขั้นตอนการรักษารากฟันของคุณหมอทำยังไงคะ?
ค่ะ ก็เหมือนที่เล่าให้ฟังตอนต้น ตอนแรกคือ
เออ
ปุ๊บ เราก็ต้องอาจจะต้องใส่ยาชา ใส่แผ่นยางกันน้ำลาย
ค่ะ
กรอฟันผุ เปิดเข้าไปหาคลองรากฟัน วัดความยาว
ค่ะ
วัดความยาวนะคะ วัดความยาวของรากฟัน ทำการขยายด้วยเครื่องมือขยายอะนะคะ
ค่ะ
ก็เครื่องมือก็ขยายทำความสะอาดตกแต่ง หลังจากนั้นก็ฉีดน้ำยาล้างนะคะน้ำยาล้างคลองรากฟันเพื่อที่จะกำจัดเชื้อโรคออกไปอะค่ะหลังจากนั้นใส่ยา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็อุดปิดชั่วคราวกลับมาใหม่เปิดเข้าไปใหม่
อื ม
ล้างอีก ทำความสะอาดอีกค่ะ
โอ้โฮ
แล้ว
ค่ะ
ถ้าอาการดีไม่ปวด ไม่มีไม่เสียวไม่อะไรแล้ว เราก็จะอุดเหมือนที่บอกแล้วก็
เหมือนที่บอกค่ะ
หลังจากนั้นก็บูรณะต่อค่ะ
อืม นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าแล้วหลังจากที่คนไข้ได้เข้ามาพบอาจารย์แล้วเรียบร้อย ทั้ง อ่า ล้างน้ำยา อุดเปิดอุดปิดชั่วคราว อะไรเงี้ย หลัง หลังจากที่รักษารากฟันไปแล้ว ตัวคนไข้จะมีผลข้างเคียงยังไงไหมคะ?
คือหลังจากรักษาไปแล้วเนี่ย เฉพาะรากฟันนะคะ
ค่ะ
แต่ตัวฟันเนี่ยต้องเข้าใจว่าคนไข้ส่วนใหญ่ที่เขาต้องรักษารากเนี่ยเขาเกิดจากการผุ
ค่ะ ค่ะ
ผุเนี่ยก็คือเนื้อฟันหายไปเยอะอยู่แล้วนะคะ
อืม
ฉะนั้นพอเรารักษารากฟันเสร็จคือเราทำรากฟันเนี่ยให้ไม่ติดเชื้อ แล้วแต่ตัวฟันที่หายไปอ่ะคนไข้จะต้องได้รับการบูรณะที่เหมาะสม
อืม
การบูรณะที่เหมาะสมส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้ครอบฟัน
ค่ะ
นะคะ การครอบฟันก็คือเหมือนทำหมวกกันน็อกอะสวมฟันไว้
อ๋อ ค่ะ
ทำให้ฟันเนี่ยแข็งแรง เพื่อที่จะช่วยใช้งานในอนาคตได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนการดูแลเนี่ยก็ต้องดูแลเหมือนเป็นฟันปกติซี่หนึ่งของเรา
อือฮึ
เอ่อ แปรงฟันใช้ไหมใช้ไหมขัดฟัน ส่วนเรื่องการทานอาหารก็ทานได้ปกติ แต่โดยปกติเราก็ไม่แนะนำให้ทานของแข็งอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือมาดูแลสุขภาพช่องปากตามปกติ เพราะว่าการที่เรามีรากฟันมีฟันอยู่เนี่ย เราก็ต้องดูแลเรื่องหินปูนเรื่องฟันผุเหมือนกับฟันทั่วไปค่ะ
ค่ะ อื้อฮือ นะคะ คุณผู้ชมอย่างที่บอกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพฟันค่ะ อย่าปล่อยให้มันเป็นปัญหาใหญ่ๆจนปวดทนไม่ไหว จนถึงมาหาอาจารย์หมอ จริงๆแล้วหลักๆเลยที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากจะต้องมาเข้ารักษาการรักษารากฟัน ดูแลสุขภาพช่องปาก ปลูกฝังเรื่องของการแปรงฟัน การรับประทานนะคะ แล้วก็การใช้ฟันของเราให้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ ก็จะไม่เกิดปัญหาค่ะ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องของรากฟัน เดินเข้ามาปรึกษาแพทย์เลยนะคะ วันนี้ถือว่าเราได้รับความรู้มากมายนะคะ เกี่ยวกับการรักษารากฟัน แล้วก็เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยทีเดียวค่ะ ทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทันตแพทย์หญิงอัจนาเพียรพานิช ทันตแพทย์จากงานทันตกรรมคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ และเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กับช่วงสุดท้ายของเราค่ะ ช่วงจิตคิดบวก เรามีอีกหนึ่งหญิงสาวซึ่งเธอไม่น่าเชื่อว่าเธอจะผันตัวเองได้มากขนาดนี้แต่เธอจะเป็นใครนั้นน่าสนใจมากๆค่ะติดตามในช่วงหน้าค่ะ